กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ เลขเด็ดเลขดังอัปเดตเป็นประจำนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนสำนักไหน ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ คุณหญิงงามใจ คุณหญิงงามใจนะครับท่านผู้ชมงวดนี้ให้มานะครับ เลขเด่นให้หลักสามนะครับ ชอบสามงวดนี้จัดเลยนะครับสองตัวนะครับท่านผู้ชมสามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสี่ ล่างนะครับสองตัวนะครับสองเก้า สองสาม สองหนึ่ง สามตัวนะครับท่านผู้ชม หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่นะครับ สามตัวนะครับหนึ่ง สาม สี่ สาม สาม สี่ สี่ สาม สี่ เม็ดเดียวสองตัวเน้นๆนะครับสาม สี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคุณหญิงงามใจนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เอ็น เอ เอ็น เอ็น เอ เอ็น นะครับเด่นนะครับให้หลักเก้าหลักแปดเด่นให้หลักเก้าหลักแปด ศูนย์ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า เน้น แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เอ็น เอ เอ็น ชอบตัวไหนจัดเลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดกมลเกตนุติแอดกมลเกตนุติท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับสามตัวนะครับ หก เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ สองตัวนะครับหก เก้า เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ศูนย์ หก ศูนย์นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ท้ายรางวัลที่หนึ่งแอดกมลเกตนุติชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับช่างบัตร ช่างบัตรนะครับเศรษฐีเก่านะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกเจ็ดนะครับให้มานะครับสามตัวนะครับห้า เก้า สาม ห้า เก้า สาม ห้า เก้า สามเน้นหลักห้านะครับชอบห้างวดนี้จัดเลยนะครับเด็ดห้าวิ่งห้าลูดห้าชอบห้างวดนี้จัดเลยนะครับแอดมินก็ชอบนะครับห้างวดนี้นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับยายปิ่น ยายปิ่นนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมสามตัวให้มานะครับหนึ่ง แปด เก้า ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง แปด เก้า ห้า เจ็ด แปด สองตัวนะครับหนึ่ง แปด แปด เก้า หนึ่ง แปด แปด เก้าเน้นแปด เก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับยายปิ่นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขนุนออกในไหนะครับ ขนุนออกในไหนะครับไพ่มานะครับท่านผู้ชมบนนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับเก้าสามห้า เก้าสามห้า เก้าสามห้าตัดสองตัวด้วยนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับสุดท้ายแต่สุดนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดนะครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวยนะครับกราบสวัสดีครับ